ตกลงแล้วค่าไฟแพงเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกเฮ้ยเรื่องจริงแน่ๆใช่ไหมแต่ฝ่ายค้านบอกว่ารัฐบาลกำลังจะเซ็นอนุมัติวันที่ 30 ธันวาคมนี้โดยฝีมือของนายกรัฐมนตรีแล้วเขาบอกว่าจะทลายทุนผูกขาดจะลดค่าไฟแล้วทำไมถึงจะเซ็นให้ค่าไฟแพงฝ่ายค้านบอกว่าต้องยกเลิกได้นะฝ่ายรัฐบาลบอกว่ายกเลิกไม่ได้เพราะว่ามันทำสัญญานี้มาตั้งแต่สมัยลุงตู่เอาโยนขี้ไปให้ลุงตู่แล้ว ทุกวันนี้คนไทยแบกค่าไฟจนหลังแอ่นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพรรคเพื่อไทยจะมาให้ทำหลังของเราเนี่ยแอ่นมากขึ้นแบบนี้เรายอมรับได้หรือว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอวันนี้จะมาเสนอเรื่องค่าไฟแพงนะครับสลัดเล่าข่าวบายลุงศักดิ์ค่าไฟเนี่ยที่มันแพงอยู่แล้วแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้มันแพงขึ้นไปอีก แพง3ปี5ปีน้อยไปเอาแพงยาวๆกันไปเลย25ปี เป็นประเด็นที่อยากให้ทุกคนรู้แล้วก็ช่วยกันบอกต่อจริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับปากท้องของคนไทยเนี่ยหนักมากจริงๆทำทุกอย่างเพื่อปากท้องประชาชน ก่อนหน้านี้พวกเราก็รู้สึกว่าค่าไฟมันแพงขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า 2-3 ปีเนี่ยค่าไฟมันแพงแบบโดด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 เลย สาเหตุที่ค่าไฟมันแพงเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการที่ว่ามีเสถียรภาพของพลังงานก็เลยประกาศรับซื้อไฟเนี่ยมากขึ้น ถ้าซื้อจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยมันก็ยังวนเวียนอยู่กับรัฐบาลแล้วก็อยู่กับภาษีประชาชนใช่ไหมแต่เนี่ยเขารับซื้อจากโรงไฟฟ้าเอกชน มันต้องมีการผลิตไฟฟ้าเนี่ยให้มันมากขึ้นเพื่อจะเป็นไฟสำรองเอาไฟสำรองแบบปกติเนี่ยเพราะว่าการเดินเครื่องหรือว่าสร้างโรงงานต่างๆเพื่อจะสำรองไฟเนี่ยเพื่อให้มีเสถียรภาพของไฟมันก็โอเคต่างประเทศเนี่ยเขาสำรองกันประมาณ 15% สูงสุดแบบบางประเทศเนี่ยก็ขยับขึ้นมาหน่อย 30% ประเทศไทยบอก มันน้อยไป ประเทศไทยต้องมีเสถียรภาพทางพลังงานมากกว่านั้นซัดไป 49% การสำรองโดยที่ยังไม่มีการผลิตแค่เตรียมโรงงานเตรียมทุกอย่างเอาไว้ใช่ไหมเตรียมเครื่องจักรรอเอาไว้ถ้าเกิดไฟมันพีคปุ๊บไม่พอใช้ตรงนี้จะได้ทำงานทันทีแต่มันไม่เคยทำงานเต็ม 49% แบบนี้ ค่าใช้จ่ายต่างๆเขาก็ต้องสำรองไว้ใครจ่ายพวกเรานี่แหละประชาชน แล้วที่สำคัญคือไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ว่าไม่คุ้มค่ากับการเก็บสะสม เขาจึงผลิตออกมาแล้วแล้วก็ใช้งานเลยเนี่ยถึงจะเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดก็เลยต้องผลิตออกมาพอดีแต่ไอ้ที่มันเกิน 49% เกินโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ยมันเกินเพื่ออะไรใช่ไหมแหมต้องมีเสถียรภาพในการใช้พลังงานประเทศอื่นเขา15 ถึง 20% เต็มที่กับ 30% ประเทศเราต้องเหนือกว่าเขา ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีโรงไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด13โรงงานแต่มันมีอยู่เพียงแค่6โรงงานเท่านั้น ที่มันเดินเครื่องปกติ ส่วนอีก 7 โรงงานเนี่ยมันไม่ได้เดินเครื่องเลยแม้แต่วันเดียวแต่สร้างรอเอาไว้ก็คือ 49% นั่นเอง ดังนั้นประชาชนต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับโรงงานเหล่านี้โดยที่เขาไม่ได้เดินเครื่องเลยใช่ไหมแต่ได้กำไรเนี่ยจากค่าที่เราต้องจ่ายให้เขา ตกลงค่าไฟเราแพงจากไอ้ค่าพร้อมจ่ายนี่แหละที่เป็นหลัก สรุปว่า ไฟฟ้าไอ้รัฐบาลเนี่ยไปทำสัญญาเนี่ยกับโรงงานไฟฟ้าเนี่ย เกินกว่าที่คนไทยเนี่ยใช้เนี่ยไปเยอะมากๆเพื่อจะให้อะไรเพื่อให้เจ้าของโรงไฟฟ้าที่มาร่วมกันตีกอล์ฟ กับพ่อนายกเนี่ยจะได้ร่ำรวยร่ำรวยติดอันดับโลกส่วนประชาชนน่ะ เรียกว่าจนแจกแจกจนแจกแจกช่างหัวมัน จากการตรวจสอบมาทั่วโลกแล้วเนี่ยไม่มีประเทศไหนเนี่ยที่จะสำรองไฟฟ้าเนี่ยได้เยอะเหมือนกับประเทศไทยเป็นประเทศที่ล้ำหน้าเขามากๆเลยนะครับ เอื้อให้เอกชนน่ะขนาดไหนเนี่ยก็ลองดูกันละกันว่าหุ้นของโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยตอนยุคคุณประยุทธ์เนี่ยหุ้นขึ้นขนาดไหนแล้วก็เป็นยังไงแล้วพอมาถึงยุค <laughs> คุณทักษิณไม่ใช่ยุคคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยตั้งแต่เศรษฐามาก่อนแล้วก็มาอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นยังไง เนี่ยเจ้าของโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ต้องมาทำสัมพันธไมตรีมาตีกงตีกอล์ฟกินเลี้ยงดินเนอร์ด้วยกันเพื่อจะให้คุณทักษิณเนี่ยกับคุณอุ๊งอิ๊งมาทลายทุนผูกขาดให้สำเร็จในเร็วๆวัน ซึ่งอันนี้คือความสามารถของรัฐบาลชุดนี้คุณทักษิณที่อยู่เบื้องหลังเขาบอกว่าเฮ้ยค่าไฟเนี่ยมันแพงไม่พอมันยังแพงได้มากกว่านี้อีกก็เลยพยายามที่ว่าจะประมูลคิดสูตรอะไรเนี่ยใหม่ๆเนี่ยให้มันแพงได้อีกเรื่อยๆ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใน1สัปดาห์ข้างหน้ามันจะทำให้คนไทยเนี่ยจ่ายค่าไฟแพงเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ย ยาวนานถึงอีก25ปีสะใจนายทุนหรือสะใจประชาชนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยไหม สุขใจมีความสุขกันดีไหมแบกกันต่อไป เพราะว่านายกกำลังจะเซ็นสัญญาไฟฟ้าหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์ในวันที่ 30 ธันวาคมนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยการซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐบาลของลุงตู่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว ในปี 65 เนี่ยก็รับซื้ออยู่ 5,200 เมกะวัตต์เอ๊ะทำไมไม่คัดค้านตั้งแต่ตอนนั้น พยายามแล้วแต่เขาเนี่ยซุ่มเงียบ แล้วมันก็เป็นโครงการต่อเนื่องมาจนถึงปี 67 อันหลังนี่ไงแต่ว่าตอนเนี้ยประชาชนฝ่ายค้านเนี่ยเขารู้ทันตอนนั้นน่ะเรียกว่าตั้งตัวเขาไม่ติดมันแอบเซ็นสัญญากันเงียบๆรอบนี้ก็จะซื้อเพิ่มอีก 3,600 เมกะวัตต์แน่นอน เมื่อเกิดการซื้อชุดนี้เข้าไปมันก็เป็นค่าสำรองจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็ทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยแพงขึ้นมาอีกแน่นอน เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ยืนยันที่จะเซ็นสัญญาแบบเดิมนี่ไงที่มาตีก๊อปกันอยู่เรื่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็น เอาแล้วทำไมนายกแพทองธารถึงไม่ควรเซ็นสัญญาฉบับนี้ 1. ปริมาณไฟฟ้าการสำรองไฟของประเทศไทยเนี่ยมันมีเยอะมากอยู่แล้ว คือโรงไฟฟ้าที่มันผลิตพร้อมจ่ายเนี่ยโดยที่ไม่ได้เดินเครื่องเนี่ยประเทศไทยเนี่ยทำให้คนไทยต้องมาเสียเงินเนี่ย หนึ่งบ้านเนี่ย ประมาณปีละ 1,300 บาท ต่อหนึ่งบ้าน แล้วปริมาณไฟฟ้ามันเหลือเยอะขนาดเนี่ยแล้วคุณจะซื้อเพิ่มไปทำไม ข้อที่2ในการซื้อสัญญาซื้อไฟฟ้าครั้งนี้ไม่มีการเปิดประมูล มันเป็นการชิมเอาเลยว่าเฮ้ยกูจะเอาบริษัทนี้ แล้วเขาเลือกแบบไหนเขามีเกณฑ์ยังไงรัฐบาลก็ไม่บอกนะปิดเป็นความลับแต่มีคุณ ด็อกเตอร์หญิง คุณลินทิพรออกมาบอกว่าที่เขาไม่ประมูลเนี่ยเพราะว่ามีคนประมูลราคาต่ำๆแล้วเนี่ยมันจะมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยที่คุณภาพเนี่ยไม่ดีพอเขาก็เลยต้องใช้เลือกบริษัทที่มีคุณภาพเนี่ยพร้อมอยู่แล้วเลยใช่ไหมก็เลยจิ้มไปก็ได้บริษัทใหญ่ที่เป็นโรงไฟฟ้าผลิตให้รัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องเดียวคือถ้าเกิดว่าประมูลแล้วได้ราคาต่ำแล้วมันเป็นไม่มีคุณภาพเนี่ยอย่างนี้ประเทศนี้ยกเลิกการประมูลแม่งไปเลยไหมทุกส่วนเนี่ยมันก็มีการประมูลแล้วก็ต้องก่อนประมูลก็ต้องเลือกบริษัทที่ดีก่อน <laughs> ไม่มีเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการประมูลครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็มีบริษัทเนี่ยที่เข้ามาร่วมเสนอราคาเนี่ยเยอะแยะอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าโกหกแบบหน้าด้านๆแล้วก็หน้าไม่อายใช่ไหมโกหกจนเคยชินคิดว่าประชาชนเนี่ยมันไม่ได้กินข้าวใช่ไหมนึกว่ากินหญ้าเหรอ คณะกรรมการชุดพวกนี้มันก็เลยจิ้มโรงไฟฟ้าไหนก็ได้ก็คือแล้วแต่เขาเลยมันทำมาตั้งแต่รัฐบาลคุณประยุทธ์และก็ลุงตู่แล้วเฮ้ยก็แน่นอนนะที่แม่ให้ทุนกันมาหาเสียงกันขนาดนี้ ตั้งแต่ปี 65 แม้ไอ้เจ้าสัวคนนี้ได้รับสัมปทานเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นทีแรกก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนหลังเนี่ยสูงขึ้นเนี่ยถึง 58% ของการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยแม่ใหญ่โตมหาศาล หรือประมาณ 3,200 เมกะวัตต์ณเวลานั้นแต่ภายหลังเนี่ยมันมีหลายบริษัทเนี่ยที่จะเข้ามา ร่วมจอยมาร่วมประมูลหรือว่ามาร่วมให้จิ้มเนี่ยเขาก็เลยมีการฟ้องศาลว่าเขาอ่ะเดี๋ยวประกาศคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ พอเพิ่มคุณสมบัตินึกว่าจะทำให้มีการเข้ามาร่วมกันได้มากขึ้นเปล่าแม่งยิ่งล็อกสเปคแน่นไปกว่าเดิมอีก โดยกำหนดคู่แข่งคนสำคัญ <laughs> บอกว่ารัฐวิสาหกิจไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ทำไมวะ รัฐวิสาหกิจก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งจะมีไอโครงการเนี่ยเขาเรียกว่าทดลองมานานแล้วเรียกว่ามีความพร้อมอ้าวบ้ามีแต่ว่าเขาจะเอาของรัฐวิสาหกิจเนี่ยเข้ามาร่วมก่อนเอกชนทีหลังแต่นี่เอาเอกชนก่อน และที่เขาบอกว่าคุณภาพไม่ดีเนี่ยก็ของไอการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยคุณภาพไม่ดีสู้ของเอกชนไม่ได้วะสั้น โดยเฉพาะโครงการรับซื้อไฟฟ้าครั้งนี้ 3,600 เมกะวัตต์เนี่ยรัฐบาลรับซื้ออยู่ที่ 2.2 บาท ซึ่งกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย เขาทดสอบเขาทดลองมาคุณภาพดีด้วยเขาว่าผลิตอยู่ต้นทุนเนี่ยที่จะขายให้กับรัฐบาลได้เนี่ยในราคา 1.5 บาทไม่เอา 2.2 บาท มันจะคุณภาพดีกว่าแน่นอน เพราะว่าอะไรรัฐวิสาหกิจไม่สามารถเข้าร่วมได้ไง เขาเขียนเอาไว้แล้วต้องทำตามกฎหมาย ข้อ 2 มันจะต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่เคยเข้าร่วมโครงการในปี 65 เท่านั้น เพื่อให้มันมีความมั่นคงในการผลิตไฟฟ้า เพราะปี 65 เนี่ยผลิตผ่านมา 2 ปีแล้วเนี่ยมันเจ๋ง เอาอันนั้นอย่างเดิมนี่แหละ อันใหม่ไม่ต้องไปหาประมูล แบบนี้มันก็คือการล็อกสเปคให้เจ้าเดิม เจ้าเดิมมันก็ล็อกสเปคมาตั้งแต่คราวที่แล้ว มึงล็อกไปล็อกมา เอาแม่งเจ้าเดียว เอาให้รวยขี้แตกกันไปเลย ซึ่งมันมีโรงไฟฟ้าเนี่ยเจ้าใหม่ๆเนี่ยที่พยายามเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วก็มีเทคโนโลยีเนี่ยที่ทำให้มันถูกกว่าและคุณภาพดีเนี่ยไม่สน เพราะว่าเขาจะอ้างว่าเดี๋ยวโรงใหม่ๆเนี่ยอาจคุณภาพต่ำราคาถูกแต่เดี๋ยวมีปัญหาเอาของเก่าเจ้าเดิมดีกว่าแพงหน่อยไม่เป็นไร ซึ่งจาก2เงื่อนไขเนี่ยมันยิ่งเป็นการล็อกสเปคให้ <laughs> ต้องรัฐบาลต้องซื้อไฟแพงเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยเอ้ามันแพงแล้วจะซื้อมันไปทำไมวะคุณภาพก็ไม่ได้ดีกว่าไอ้ของที่ราคาถูกด้วย ทุกสัญญาการซื้อไฟฟ้าถ้ามันแพงเพิ่มขึ้นมันก็จะเป็นต้นทุนของคนที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยทั่วประเทศใช่ไหมแพงเท่าไหร่มันก็มาบวก ทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งค่า FT ก็บวกอีก แน่นอนการไม่เปิดประมูลอย่างเสรีมันทำให้ต้นทุนอ่ะมันแพงขึ้นเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วแต่ที่รัฐบาล แถไปอย่างหน้าไม่อายใช่ไหมบอกว่าประมูลเดี๋ยวได้ราคาถูกแม่งต้องเอาคุณภาพไม่ดีมา <laughs> ประเทศนี้แม่งต้องมีการประมูลนะจิ้มเอาอย่างเดียวเลยจะได้คุณภาพที่ดีตามใจรัฐบาล ข้อ 3 ราคาที่รัฐบาลประกาศซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ 2.2 บาท เอ้า ไม่ต้องพูดถึงไอ้ 1.5 บาทของกฟผ.ราคาเดียว ที่ซื้อกับเจ้าเดิมเนี่ยบอกคุณภาพดีใช่ป่ะ ปี 65 เนี่ย 2.2 บาทมาตอนนี้มันก็ยัง 2.2 บาทเหมือนเดิม ได้ยังไงจริงๆแล้วมันต้องถูกกว่าเพราะว่าต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยวัตถุดิบอะไรต่างๆเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าทั่วโลกเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เขารู้ว่าพอมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมาใหม่ๆทุกปีทุกปีเนี่ยค่าวัตถุดิบต่างๆมันก็จะถูกลงถูกลงเพราะว่าเทคโนโลยีที่มันผลิตมากขึ้นค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลงพอถูกลงปุ๊บเนี่ยแล้วทำไมถึงต้องซื้อราคาเดิมฮะรัฐบาลเอาสิวคิดหรือเอาสมองคิด ซึ่ง คนในพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะหาเหตุผลมาประกอบในสิ่งที่ทำไปมั่วๆตัวๆเขาบอกว่าที่ราคาเนี่ยเพราะว่าคุณภาพไฟฟ้าเนี่ย จากโรงผลิตไฟฟ้านี้เป็นมาตรฐานกว่าโรงไฟฟ้าอื่นๆที่เขามาเสนอราคาถูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกเนี่ยคุณภาพที่ดีเหมือนกันน่ะแต่ว่าต้นทุนมันจะถูกลงเรื่อยๆอย่ามามั่ว ซึ่ง คราวที่แล้วตอนปี 65 เนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องการไฟฟ้าเนี่ยแค่ 5,200 เมกะวัตต์ที่เสนอไปในราคา 2.2 บาทใช่ไหม แต่คราวนี้พอรัฐบาลประกาศไปเสร็จปุ๊บก็มีคนโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยที่เป็นพลังงานหมุนเวียนเหมือนกันแบบเนี้ยเข้ามาเสนอ คือต้องการแค่ 5,200 เมกะวัตต์ แต่นี่เข้ามาเสนอถึง 17,000 เมกะวัตต์ แล้วก็บอกว่าโอ้ถูกกว่านะ ของผมเนี่ยถูกกว่า ของดิฉันถูกกว่า มาบอกเสนอราคาที่ถูกกว่าทั้งนั้น แต่ มันไม่ใช่โรงไฟฟ้าในหัวใจของรัฐบาล ไม่เคยมาตีกอล์ฟด้วยกัน ไม่เคยมาสนับสนุนพรรคการเมืองของพวกเรา ไม่เอาคุณภาพต่ำยังไงก็ต่ำถึงดีกว่าก็ต้องบอกว่าต่ำ ต้องการ 5,200 แต่มีมาเสนอถึง 17,000 มากกว่าเดิมเนี่ยคือ 3 เท่า แสดงว่าไอ้ 2.2 เนี่ยแม่งเป็นราคาที่กำไรมากๆ อยากจะมีส่วนแบ่งบ้างใช่ไหมเผื่อรัฐบาลจะสนใจ ซึ่งจากการสอบถามมาจากทั่วโลกเนี่ยปีเนี่ยมันเลยจากปี 65 มาคืนนี้ปี 67 เนี่ย 2.2 บาทเนี่ยแพงไปแน่นอน คือมันจะอยู่ที่ราคา 1.5 หรือไม่ก็ 1.7 แต่กูจะซื้อ 2.2 จริงๆเนี่ยการที่ว่าจะได้สินค้าในราคาถูกที่สุด บริการที่ราคาถูกที่สุด มันก็คือการเปิดประมูลราคา แล้วพอเปิดประมูลราคา บริษัทที่มันมาประมูลมันก็ต้องมีเทคโนโลยีมีการ ข้อมูลต่างๆ มันสามารถที่จะ แจ้งเอาไว้ได้ใช่ไหมมันมีความพร้อม แต่นี้รัฐบาลอ้างว่าประมูลไปเนี่ยราคาถูก <laughs> อย่างที่บอกเลย แล้วพอได้ราคาถูกมันก็ ทำได้คุณภาพต่ำมันต้องประมูลราคาแพงเดี๋ยวแม่งเอ้ยประเทศนี้แม่งมาเอาสมองตรงนี้มาคิดอย่างนี้ได้ไงวะ ข้อที่ 4 การที่ซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์ครั้งนี้มันเป็นการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาด คือเดี๋ยวเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเริ่มจะพัฒนามาว่า ให้มีการผลิตไฟฟ้าเนี่ยพลังงานสะอาด เพื่อจะเอาไปป้อนโรงงานต่างๆที่ ซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเพราะอะไรเพราะว่าทำให้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเขาก็จะมาซื้อสินค้ากับพวกนี้ทำให้ ไอ้ปัญหามลพิษของโลกเนี่ยมันก็จะลดลงเขาก็เลยสนับสนุนเรื่องนี้ เขาเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม RE 100 การที่รัฐบาลมีแนวคิดที่จะรับซื้อพลังงานสะอาด เพื่อจะมาดึงดูดนักลงทุนกลุ่มนี้ใช่ไหมมันก็คือความคิดที่ใช้ได้ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะประกาศพลังงานสะอาดหรือที่เรียกว่า Direct PPA ไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนของปีนี้ Direct PPA เป็นโครงการที่เปิดให้ผู้ผลิตไฟฟ้าสะอาด สามารถแข่งขันกันขายไฟฟ้าให้กับโรงงานต่างๆได้ โดยใช้ระบบเช่าสายของ อุปกรณ์ต่างๆขององค์การไฟฟ้า สรุปว่ากลุ่มเอกชนไหนเนี่ยที่เขาสนใจอยากจะใช้พลังงานสะอาดก็สามารถซื้อโดยตรงจากโรงงานเอกชน รายเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้ทันทีเลย เพราะว่ามาซื้อจากพวกเอกชนรายย่อยพวกนี้มันมีการแข่งขันราคากันมันถูกกว่าซื้อจากรัฐอยู่แล้ว ดังนั้น เรามีไฟฟ้าเกินอยู่แล้ว กลุ่ม RE 100 เนี่ยเขาก็ไปซื้อจากโครงการ Direct PPA จากเอกชนรายย่อยเพราะว่ามันถูกกว่าของรัฐบาล ดังนั้นรัฐบาลจะซื้อไฟฟ้า 3,600 เมกะวัตต์ พลังงานสะอาดเนี่ยมาเพื่อขายใคร ในเมื่อโรงงานไฟฟ้าเอกชนเนี่ยเขาก็ไปซื้อกับพวกเอกชนพวกนั้น เป็นโครงการที่มีอยู่แล้ว <laughs> เอาไปเพื่อขายใคร อันนี้งงกันเป็นไก่ตาแตกเลยประเทศไทย เรียกว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไปเซ็นสัญญาในวันที่ 30 ธันวาคมนี้ ประเทศไทย จะซื้อไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณซื้อแพงขึ้นเนี่ยต้นทุนเนี่ยประมาณ 4,600 ล้านบาทต่อปี รวมเป็น 104,050 ล้านบาทตลอดอายุเวลา 25 ปีเอากำไรพวกนี้ไปให้ใครเจ้าสัวเจ้าเดิมนะครับ เนาะซึ่งคนที่เดือดร้อนเนี่ยก็คือพวกเราประชาชนธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก แต่ประชาชนที่ไปเชียร์พรรคเพื่อไทย <laughs> เอาสมองตรงไหนคิดวะเอาทำเลยพรรคเพื่อไทยทำอะไรถูกต้องเดี๋ยวเอาเงินหมื่นมาแจก เชียร์เชียร์เชียร์เลือกเลือกเลือก ส่วนธุรกิจขนาดใหญ่ทำไปทำมาไอ้เราก็นึกว่าจะเดือดร้อนมากกว่าเราใช่เปล่ารัฐบาลเนี่ยเขามีการอุ้มทุนมีการลดภาษีตรงนั้นตรงนี้ช่วยเรียกว่า พยายามทำทุกอย่างให้เขารวยมากขึ้นให้พวกเรานี่แม่งจนแกะจักเหมือนเดิม เวลาค่าไฟขึ้นมันไม่ได้กระทบแค่ค่าไฟที่บ้านของเราที่ว่าต้องจ่ายแพงขึ้นไป ปีหนึ่ง1,000 กว่าบาทมันไม่ใช่แค่นั้น มันจะกระทบไปถึงทุกๆโรงงานที่มันต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มแล้วทุกอย่างมันก็จะหมุนเวียนกลับมาอยู่ที่ราคาสินค้า อุปโภคบริโภคต่างๆต้นทุนมันสูงขึ้นมันก็ต้องมาบวกกับพวกเราอีกโอ้รัฐบาลก็มาบวกโรงไฟฟ้าเอกชนมันก็มาบวก <laughs> โรงงานต่างๆก็มาบวก พวกเราที่เลือกพรรคแบบนี้เข้ามาสบายใจไปแจกเงิน เก่งเศรษฐกิจมาที่ไหนได้เก่งด้านนี้นี่เอง ต่างชาติเนี่ยเขาก็จะไม่มาลงทุนเหมือนกันเพราะว่าค่าไฟต้นทุนของเขาเนี่ยมันจะแพงและก็สูงขึ้นแล้วก็ไม่มีความแน่นอนของรัฐบาลตกลงแล้วเนี่ยเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไปแลกกับโรงไฟฟ้าเอกชนให้เขาร่ำรวยมากขึ้นรัฐบาลที่คิดอย่างนี้ได้เพราะอะไร <laughs> ดูจากภาพถ่ายดูจากการตีกอล์ฟก็รู้กันอยู่ ความจริงแล้วเนี่ยการที่ตกลงซื้อไฟฟ้า 3,600 เมกะวัตต์เนี่ยมันมาจากมติของกพช.คณะกรรมการพลังงานแห่งชาติแล้วไอ้กพช.เนี่ยก็มีนายกเนี่ยนั่งเป็นหัวโต๊ะเป็นประธาน แต่อันเนี้ยมันมีมติมาตั้งแต่ 2 มีนา 2566 อันนั้นยังสมัยยุคลุงตู่อยู่ ก็เรียกว่าเป็นการซื้อต่อเนื่องจากที่คุณประยุทธ์วางเอาไว้แล้วไหนบอกว่าคุณประยุทธ์เนี่ยทำรัฐประหารมาเนี่ยอันนี้ไม่ดีเราไม่นอกจากแกล้งจับมือเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาปากท้องแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมรีบๆมาจับมือแต่แล้วทำไมไปสานต่อไอ้โครงการไฟฟ้าที่กินเลือดกินเนื้อประชาชนอย่างนี้ล่ะครับคุณรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ซึ่งประเด็นนี้มันสามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้เพราะว่ามันมีระบุเอาไว้ มันระบุอยู่ในประกาศของกกพ.อย่างชัดเจน เอาไหนอาจารย์วีระบอกว่ายกเลิกไม่ได้ แล้วไหนคนในพรรคเพื่อไทยบอกว่ายกเลิกไม่ได้ เห็นไหมกกพ.นี่มีประกาศว่าขอสงวนสิทธิ์ยกเลิกโครงการรับซื้อ ไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ถ้าเกิดว่าภาครัฐเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย พูดง่ายๆ รัฐสามารถที่จะยกเลิกการซื้อครั้งนี้ตอนไหนก็ได้ ซึ่งตรงนี้รัฐมนตรีพลังงานก็คือคุณพีรพันธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ออกมายอมรับแล้วในวันที่ 24 ตุลาคม เพราะว่าถูกจี้โดยคุณเท้งของพรรคประชาชนก็เลยบอกว่าการซื้อไฟฟ้าครั้งนี้มันมีปัญหาสมควรที่จะเปิดประมูล ทำไมคุณพีรพันธ์ถึงจะ กล้าหักด่านที่คุณประยุทธ์ลุงตู่ได้วางเอาไว้ให้ เพราะนายทุนคนนั้นเขาไม่สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติมาก่อนหน้านี้ถึงกล้าออกมาทำอย่างนี้นั่นเอง แล้วคุณพีรพันธ์ก็บอกว่าการล็อกสเปคล็อกโควต้าเนี่ยมันอาจผิดกฎหมายได้ ก็เลยมีคำสั่งให้ทบทวนทำหนังสือถึงกกพ.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ได้บอกว่าให้ระงับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ไปก่อน ตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นข่าวดี แต่นายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งของเราไม่ยอมเว้ย ซึ่งมันก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือกพช.ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แล้วก็มีอำนาจใหญ่กว่ากกพ.ด้วยซ้ำ มีคำสั่งให้เดินหน้าตามแผนเดิม ไอ้ยังไงวะ ซึ่งแปลกไหมเล่า รัฐมนตรีพลังงานซึ่งมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นพรรคลุงตู่บอกให้ยกเลิก แต่นายกแพทองธารชินวัตรที่มาจากพรรคเพื่อไทยไม่เชื่อฟังเพราะอะไรก็บอกแล้วไง <laughs> ที่พีรพันธ์น่ะออกมา ไม่เห็นด้วยจะต้องยกเลิก เพราะว่าเขาไม่สนับสนุนเงินทุนนะไอ้ฝ่ายสนับสนุนเงินทุนมันมาอยู่ที่ทางพรรคเพื่อไทยนี้แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องทำตามคำสั่ง <laughs> พ่อเขานะทีครับ เป็นไงพรรคเพื่อไทยที่ประกาศว่าจะ ทลายทุนผูกขาดจะยกเลิก ไอ้ค่าไฟค่าพลังงานที่มันแพงไอ้ขี้หมาแห้วทักษิณหลอกประชาชนเหมือนเดิมนะสุดท้ายลุยต่อนะเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ไฟแพงกันทั่วหน้าสุขใจสะใจคนที่แบกพรรคเพื่อไทยเหลือเกิน เปิดเรื่องนี้คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนน่ะ ได้เอามาเป็นกระทู้ถามสดในวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคุณเท้งเนี่ยได้ยื่นเรื่องนี้ไปกับสภาเนี่ยเมื่อ 2-3 วันก่อนเพื่อให้นายกเนี่ยได้เตรียมตัวเข้ามาตอบกระทู้ในสภา ซึ่งบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ทางสภาแจ้งนายกแจ้งรัฐมนตรีพลังงานให้หน่อย ต้องเข้ามาตอบนะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับราคาไฟฟ้า ราคาพลังงานของประเทศ พรรคเพื่อไทยก็เป็นคนหาเสียงเองว่าจะทลายทุนผูกขาด แล้วเจ้าของพรรคเพื่อไทยก็เพิ่งประกาศบนเวทีเย้ยวเย้ยวเย้ยวบอกว่าค่าไฟมันแพงไป จะทลายทุนผูกขาดให้ค่าไฟเนี่ยจาก4 บาทกว่าเหลือแค่3 บาทกว่าก็พอ คุณเท้งก็เลยบอกว่าการตอบกระทู้สดครั้งนี้คุณอุ๊งอิ๊งควรจะเข้านะ แต่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเดี๋ยวเข้าเองแหละ จะเข้าในเวลาที่เหมาะสมไง คุณเท้งเข้าใจไหม นายกก็บอกว่าเอ้าก็ฝากให้รัฐมนตรีพลังงานเข้าไปตอบแล้วไง ซึ่งรัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์ก็ไม่กล้าเข้ามา เพราะว่ากูไม่กล้าสู้หน้ากับคนในสภาแล้วก็ไม่กล้าสู้หน้ากับประชาชน จะมาพูดยังไง ผมชี้แจงไปหมดแล้ว แต่เขาไม่เห็นหัวผมเลย เขาไม่ทำตามที่ผมบอก จะตอบอย่างนี้เหรอ ก็ไม่เข้าเลยดีกว่า คุณเท้งบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องมีความรับผิดชอบ เพราะว่าเป็นนโยบายการหาเสียงของตัวเอง ว่าจะทลายทุนผูกขาด ไม่ควรจะหนีการตอบกระทู้แบบนี้ คุณอุ๊งอิ๊งควรจะล็อกคิววันพฤหัสเพื่อจะมาตอบกระทู้สดเพื่อชี้แจงเรื่องนี้ แต่เปล่าอุ๊งอิ๊งบอกไม่ไป จริงๆแล้วเนี่ยทั้งพรรคเพื่อไทยและคุณอุ๊งอิ๊งรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีการตอบกระทู้สดในวันพฤหัสทุกๆวันพฤหัส แล้ววันพฤหัสครั้งแรกในการเปิดสภาเนี่ยก็รู้ตัวมาล่วงหน้า แต่เลือกที่จะ จัดแถลงข่าวที่จะ รีวิวผลงาน แต่ไม่ใช่รีวิวผลงาน <laughs> รีวิวนโยบายรอบ2เพื่อจะหาเรื่องที่จะไม่มาที่นี่ ดีกว่าคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาไปทาสีสะพานซะงั้น เรื่องนี้ มันจะเป็นหายนะของคนไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดวันที่ 30 ธันวานี้คุณอุ๊งอิ๊งเซ็นผ่านไปให้มัน เรียบร้อยโรงเรียนอุ๊งอิ๊งโรงเรียนทักษิณไปเลย ซึ่งถ้าเขาเซ็นไปหายนะที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดกับคนไทยเนี่ยยาวนานไปถึง 25 ปี แล้วก็จะมีข้ออ้างต่างๆนานาที่ไม่สามารถที่จะลดค่าไฟได้ เอาแล้วเรื่องนี้ต่างๆเรื่องนี้มาเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย รัฐบาลที่สัญญาคำไหนคำนั้นแต่ไม่ใช่กับประชาชนนะ คำไหนคำนั้นกับพวกทุนต่างๆ แต่กับประชาชนน่ะยังไงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเอานู่นมาให้เอานี่มาให้ พวกเขาก็เลือกเราเหมือนเดิม ผมกลับมาแล้วนะครับ คุณทักษิณชอบพูดอย่างนี้เสมอ สส ต้องเอากลับมาให้พรรคเพื่อไทย ประชาชนต้องกลับมาให้พรรคเพื่อไทย แม่งเอ๋ย เจ้าของประเทศ เจ้าของประชาชนคือเขานี่แหละ อ่ะ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอ แล้วมาร่วมกันชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลาประมาณ 15 นาฬิกาหรือประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า